สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายหนุ่มเสกครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็มอบหมายให้
อ้าว
อ่าผู้แบนจัดการให้นะครับ
หมูแบนเป็นพิธีกรนะครับ
วันนี้นะ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อ อะไรนะก่อน
รถกำลังดันดันดินอยู่ครับ
ก่อนให้ก่อนมาเป็นวิศวะ
ให้ให้กอยเป็นผู้มาดูให้
อืม
โอ้งาก็เป็นผู้จัดการไป
เออวันนี้แบนให้ก่อนมาดู พื้นที่ ใช่ไหมครับ
นะครับ
ตรงนี้หมูแบนจะทำอะไรนี่
อ่ะคือ
เทรถอะไรเยอะ
ตอนนี้ทำงานครับ
โอ้ทำบ้านเอ๊ะบ้านอะไรอย่างนี้ ห้องเฉยๆเหรอวะ
อืมนี่
แค่ทำห้องก็เยอะทำบ้านก็อย่างนี้
ให้คุณปู่มาดูพื้นที่ให้นะคะให้คุณปู่มาดูพื้นที่ให้ อันนี้ปู่กับหลานช่วยกันคุมงานอยู่
อ่า โอ้เสื้อไม่สวยเลยแกนี่ไม่มีสองตัววะนี่ให้ก้อนตัวหนึ่งไปนี่ไหมแต่ก้อนอยากได้ตัวนี้แหละ
โอ้ มี มีให้กอนไหม
นี
ไม่ก้อนอยากได้ตัวนี้แหละ
่
เออ <laughs> กอนใส่
ก้อนว่ามันเท่ากันนะเนี่ยก้อนจะใส่ได้นะเนี่ย อ้วนแล้วก้อนใส่ไม่ได้มันใหญ่
แล้วก็
เออนั่นแหละตัวนี้แหละพอดีเลยเนี่ยก้อนว่าเนี่ยเท่าเท่ากันเท่ากัน
กอนกอนถูกใจเสื้อหมูแบนนะครับ เอาไหนให้กอนมาดูอะไรครับ
ฮะ
ไม่ให้ดูอะไรอ่ะ
อ้าววันนี้ มาคุมงานค่ะตอนนี้กำลังดัน
เอ๊ะ
อ่า ดินทรายนะคะดิน
โอ้
ดินทรายที่จะเข้าไปด้านในห้องนะคะ เพราะว่า วิศวะแบรนด์ออกแบบไว้แล้ว
หมูแบนจะทำห้องบอกจะทำบ้านทำบ้านที่ไหนทำห้อง
ก็จะ อืม
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะลบลูกลบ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 อ่ะโต๊ะออกด้วย
ห้องเอ๊ะมานี่เร็ว โอ้ โอ้
อ๋อเอาละค่ะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่แล้วค่ะตอนนี้ เราก็จะเอาดินนะคะ
ตัวนี้ครับตัวนี้
มาเข้าอ่าด้านในนี้นะคะเราก็จะได้เทพื้น
อันนั้นอันนั้นดิ โอ้ยน้องได้พ่อฮะโอ้ยน้องได้พ่อ อ้าวโอ้ กี่ทีครับกี่ทีกี่
มาเร็วหมูแบรนด์มาทำงาน
โทษแม่เรียกทำอะไรมาเร็ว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 
อ่า
เอ๊ครับ มีค่าเสียหายเลยครับ โอ้ กระเป๋าแบต
ฮะ
ของใครนะกระเป๋าใคร
เอาแบนแบน
เดี๋ยวจะเคาะเดี๋ยวจะจะเคาะให้สมองมันเลื่อนมานี่มานี่เดี๋ยวจะเคาะ เดี๋ยวจะเคาะสมองมันเลื่อน
<laughs> ฮะ
ตั้งตั้ง
อ่ะหมูแบน
อ้าวเร็วหมูแบนถือจัดการ
เป็นพิธีกร
เฮ้ย
มามารูปหล่อมาเป็นพิธีกรเร็ว
เร็ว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 
ขอคุณก่อนได้ไหม
บารอยบารอย
ยิงก็รอดเลยคนนี้
โอ้ดังว่าห้องแอร์ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในซุ้มน้ำเงินนะครับวันนี้
แอะเก้า
กับหมูเบรนของเราครับกับเสื้อสวยๆนะครับวันนี้
โน่นเอฟซีกำลังมองอยู่เสื้อสวยๆอางานลุกขึ้นให้
ไหนดูสิดูสิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ลุกขึ้นเลย หน้าหันหน้าไปมองกล้องก่อน
ข้างหลังเลย
แล้วก็หันหลัง
โอ้โห
เสื้อนี่ถ้าให้กอยนี่พอดีเลยนี่
อ๋อปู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 ให้ปูพอดีเลยครับปูบัวนะครับ
ไหนลองถอดมาดิกอยลองใส่ดู
มีให้ก้อนไหมล่ะ
มีไอ้กอยไหมล่ะ ขอบคุณครับ
มีให้ก้อนหนึ่งตัวไหม
ไปหาว่ะ
ไปหาให้ก้อนวะเอาแขนยาวเบอร์ L น่ะ
เอาของกอยไม่ต้องเอาใหญ่อะของเต้าของงานนั่นแหละ
เออโอ้โห ก่อนว่าจะคุมงานนะครับ นี่จะได้เสื้อ
อ่าจะได้เสื้อใหม่แล้วนะครับอันนี้เขาทำแจกใช่ไหมนี่
โอ้จะได้เสื้อใหม่ทีมงาน <laughs>
เสื้อใหม่ทำแจกครับ
จาก เอฟ ซี ปลายสอนครับ ไซส์อะไรนั่น
ดูไซส์ถูกไซส์ไหมล่ะ นี่ทุกคน
ไหนพอดูไซส์
กอยไม่เอาตัวใหญ่แล้วกอยเอาตัวเล็กๆ
เออ
ได้ L ไหม
ใส่เอวก็พอแล้วก็จะ
เออ L ได้ไหมนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวกอยใส่เลย
อ่าให้ก้อนใส่ดูโอ้โห
กอยไม่อยาก ถอดเสื้อกอยชอบขาว
เพราะว่าเสื้อกำลังมาถึงวันนี้นะคะ ก่อนก็มาถึงได้เลย
ทีมงานมาครับทีมงานคุณภาพ
เนี่ยใส่เป็นทีมงานนะเด้ออางายืนกับกอนไม่ใช่ใส่
เอาเปลี่ยนเอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลังได้ไหมกอยชอบข้างหน้าไอ้ข้างหลังเอาไว้ข้างหน้า
รุ่นเดียวกัน <laughs> เพราะว่าลูก
เฮ้ย
พ่อเสกอยู่ด้านหลัง
ช้างใครวะนี่วะ
ก็พ่อเสกเลย
เอ้าพ่อเสกช้างใคร
ช้างก่อนไง
อืมจังกอย
นี่นะ
ได้นี่
อ่าฮะ
แม่น้าเจอแล้ว
ครับ อืม
ก็น่าแหละคือแล้วอยู่เด้ ถูกใจเลย ใครเน่กันวะ
โอ้พอดีตัวนั้นพอดี
พอดีเลยครับ
อันนั้นพอดี เอาไว้ใส่
ถ้าเล็กกว่านี้คงจะใส่ไม่ได้
เนี่ยวิ่งมุนนะกล้องก็ได้เคกพวกนี้
อืมไอไอไอ ไอเนื้อจืดๆนุ
ไอ้ดูสเปซพูดละ
แปะต้องแปะ
เออเพะ
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ได้แล้วนะครับตอน
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
รวยรถช่อง
โอ้เจ้าคุยรถช่อง
โอ้
อ้าว พอดีแล้วครับ
พี่ เดี๋ยวมาที่เก่าเลยเด้อ
อ่ารีบมาก็จะแจกเสื้อด้วยบอก
เออปูได้แล้วครับตอนนี้ก็คุมงานต่อเลยครับตอนนี้
คุมอะไรนี่คุมสีน้ำเงินมานี่
ซุ้มสีน้ำเงินครับซุ้มสีน้ำเงินนะโอ้พอดีกับคุณปู
โอ้โห
โอ้โตโต
พอหายหมดแล้วครับ
จะใส่เต็มเลย
มันต้องฝากไว้ก่อน
ของพลายสอนนี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ ไซส์ใหญ่ เพราะว่าปีนี้อ้วนขึ้นมาก
อันนี้ลดลงเยอะเลยนี่
อืม
น้ำหนักหกสิบ
คุณปูปีนี้คุณปู
หกสิบแปดว่ามันจะลดมาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก
น้ำหนักลด เออ ไม่เป็นไร
ลดไป
เพราะพี่กับกี้จอนดอกสี
ลดเยอะแล้วตอนนี้
อ่ะงั้นให้คุณปูดูตรงไหน ประตูไว้ตรงไหนในนี้
เออประตูต้องไว้ตรงนี้
เพราะว่าวันนี้ให้คุณปูมาดูนะว่าประตูจะไว้ด้านไหนดี
ตอนนี้ไม่ตรงกันไม่ตรงกันขยับมานิดนึงก็ได้นี่มันอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้มันไม่ตรงกันแล้ว
อืม
ถ้ามันไว้มันอยู่ขนาดแล้วมันอยู่ตรงประตูพอดี เราก็ขยับ
ไปนะ ลุง
เอางั้นช่วยขุดลง
แต่ว่าให้มันลดถ้าคุณไปกับมันเป็นยังอาจารย์
มันถึงจะอยู่พอดี
ลุง
เดี๋ยวคันดินนี่มดมันค่อยว่ากัน
ทำแบบนี้นะ
ขยับไปสัก สองก้อนแล้วก็ไว้ตรงนี้พอดี
อืม
มันอยู่ติดกับตัวนี้มันจะปิดเปิดยังไงนี่
แปะตัวนี้ด้วยมุดแปะแปะอยู่ตัวนี้
คือ
กระเปอะเจียงสู้นุ
เออ
จะน้อง
เออเราเลย
อืม
จะไปล็อก
เวียได้เวียตา
อ่ะ
ได้
ฮะ
เดทเวียได้เวียตาต้องเบิก
อืม
เบิกไข่ตาอีก
งานทำงานเลย
เอางานทำงานเร็วๆสิ
น้องก็ทำอยู่นี่
โอ้ยแล้วมันจะเต็มห้องง่ายไหมครับนี่
น้องก็ลุงเขาให้นะ
คือเราออกแบบมาอย่างนี้นะคะ
แต่ไม่เป็นไรครับถ้า ถ้าวันนี้ลุงอ่าไม่เต็มเดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะขุดใส่เองครับ
อืม โอ้ถ้างั้นลุงไม่ <laughs> กลับบ้านก่อนเนาะ
โอ้ยดูเลยเนี่ยเนี่ยก็อัดเลยตัวผมกินดูเกี่ยวเงี้ยเก่งกันหลัง
พวกอะไรพนักงานหลายอาจารย์
นะ
อืม
มีครับมาแล้วงานหลังมา
มังมังก็ก็อิดกัน
ตัวผมกีกอเลย
ซอยเด้อ เออ
ก็ทางนู้นมันเลือแต่นี่ครับ
โยนวะ
ฮะ
มันก็กระบัดมัด มันก็จูจูจ่าทับหลังเลยมันไปจำเพื่อนมือเพื่อนกัน
นี่คือออกแบบมาเพื่อตรงนี้เป็น อ่า
เป็นเตียง
เตียงนอน อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ ที่ที่ทำเป็นห้องแบบนี้นะคะ นี่ ไม่ใช่ว่า
ทำไมไม่ให้เขาทำไอ้ลิ้นชักให้ด้วย
ไม่ใช่ว่าห้องนะคะ
โอ้โห
นี่ อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ
รถเรา
เราก็จะเท
มาเลย
ทำลิ้นชักให้ด้วยก็ได้
ตรงนั้น เราไม่ต้องมีเตียงเราก็เอาแค่ที่นอน
สวัสดีครับ
อ่า พับด้านบนเลย
แฟนอ่ะหัวหน้าเต้ไปทางไหน
เปิด
สวัสดี
โอ้
ทำงานตัว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ฮะ
ดูหมู
ครับ
ไปน้องว่าไง
แบนเอ้ย ตักแบบนี้แล้วมันจะเต็มง่ายไหมนี่
โอ้
มันก็ลุงก็ให้ทำแบบนี้
อันลุงก็เลี้ยวหาบ่เห็นว่าหัวหน้าทีมงานเพิ่นไปทางไหน
เอาพลั่วงาพลั่วบนรถสิบล้อน่ะ
คุณอยู่ก็ต้องเฮ็ดหยังหรอกครับบอกคน
พลั่วตักขี้ช้างไง
โอ้เป็นดีเดี๋ยวคน
อ่ะ
เป็นหัวหน้าคนเป็นแนวนี้ตัวเนาะ
วันนี้ก็สับปะรด อ่า ที่เราไลฟ์ผลไม้เมื่อวานนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ
ต้องขึ้นไปดอกจีบคน
ในซุ้มน้ำเงิน จากคะแนนพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
เอ๊ะกะเขาเนาะ
ซี นะคะ
อยากผู้คนเป็นกันว่าหูเรื่องนะดิ ฮะ แต่ทุกคนเป็นกันว่าหูเรื่อง นี่นะ
คุณปูก็มาช่วยงานนะ พี่ก้อนหมูแบนครับมาทำงานต่อ
อ้าวหมูแบนเร็ว มาเล่าให้เขาฟังหน่อยนี่ว่าตอนนี้
อ่า มีใครบ้างวันนี้พี่เต้ยมีพนักงานเยอะมากเลย
พี่เต้ยเขากำลังทำอะไรนี่เขาจะฝึกอยากเป็นควานช้าง เหมือนพี่เต้ยเขาว่า
เฮ้ย
พี่เต้ยขี่ บุญส่งเขาก็จะขี่ทันว่าไปแห่งานด้วยกันคือดอกพ่อเขามีช้างเยอะออกมาเลย
อืม <laughs> ตอนนี้กำลังช่วยขุดดินอยู่นะคะ
หมูแบนออกงานแล้วครับ หมูแบน
อืมกับลุงนะคะ คุณลุง ลุงสมหวัง หรือลุงพล ลุงอะไร ลุงพลเหรอ <laughs> เนี่ยครับ ลุงพลไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็ผัดเปลี่ยน จากรถไถก็หมด ไถนาแล้วก็มาก่อสร้างต่อนะคะ อ่า เพราะว่า งานแห่ก็ไม่มีไม่ได้ขับรถพ่อเสกเลย
นี่เจ็ดพันนะครับมันมาถือคนละร้อยนะเจ็ดร้อยเดี๋ยวหรอก
สี่หกวันอีก เรื่อย
ห้าร้อยมันมาครบกันครับ ว่าอะไรคนละร้อย
เราไปยังเราได้สิเพิ่มให้ดอก
<laughs>
ยันเราไปยังเราสิเพิ่มให้ดอก
ขอขอเพิ่นก่อนนะ
ว่านั่นโมเมนต์ถอแกมาดิ
โอเคมาได้มาดิก็ว่าน่ะ
อ้าวหมูแบนครับมาปิดคลิปให้ปู่ก่อนเร็ว
เร็วๆมาเร็วๆโอ้
อันนี้ถ้าปิดตรงนั้นก็ได้อ่ะเพราะว่าก็ทำงานแล้ว
อ่าปิดตรงไหนก็ได้
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพายหนุ่มเสกครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็มีผัดใส่กันไหม
<laughs>